สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะเราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการ ใช้แอปพลิเคชัน TikTok นะคะสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่ โอเค อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ที่ชื่อว่า TikTok เข้ามาในมือถือของเราเนาะหลังจากที่เรานะคะได้ อัปโหลดนะคะแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดเข้ามาดูในหน้าจอ TikTok กัน อันนี้เข้ามาแล้วนะคะ ดูนะคะ อันนี้เข้ามาที่หน้าจอ TikTok แล้วนะคะ สังเกตดูนะคะทุกคนจ๋า สังเกตดูใน TikTok เนาะ ในหน้าจอ TikTok จ้ะ มันจะมีด้านบนใช่ไหมคะ เขียนคำว่ากำลังติดตาม แล้วก็นะคะคำว่าสำหรับคุณ ตัวนี้นะคะ ตัวสำหรับคุณนะคะ ถ้าเกิดเป็น คนที่เพิ่งเข้ามาเล่น TikTok เป็นครั้งแรกนะคะ เพิ่งจะเข้ามาใน TikTok ตัวเนี้ย การประมวลนะคะ การประมวลใน TikTok นะคะเขาจะประมวลให้เราว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ ตอนแรกอ่ะมันจะขึ้นมาให้หมดนั่นแหละ จะขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าเราอ่ะชอบแบบไหน แต่หลังจากที่เราเล่นไปสักพักนะคะ ตัวสำหรับคุณเนี่ยนะคะ โปรแกรมใน TikTok ในโปรแกรม AI นะคะเขาจะประมวลมาให้เราเลย จะประมวลมาให้เราเลยนะคะว่าเราชอบแบบไหน แล้วเขาจะคัดสรรมาให้เรา โอเคไหมคะอันนี้คือสำหรับคุณเนาะ และอีกช่องหนึ่งคือช่องกำลังติดตาม ตัวเนี้ยเวลาที่เราเล่นไปสักพักแล้วนะคะ เราจะมีการติดตาม เราจะมีการกดติดตามเพื่อนนะคะใน TikTok ติดตามตรงไหนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเราติดตามตรงไหน สังเกตดูมุมด้านขวามือเนาะที่มีรูปอะค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกอะค่ะ ทุกคนคะ เห็นไหมคะ โอเค แล้วลองกดเข้าไปนะคะ ลองกดเข้าไปเนี่ย ตรงเนี้ย ในหน้าจอของเขา ถ้าเกิดเรากดติดตาม ปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนของเรา แล้วการที่เขาโพสอะไรต่างๆ เราก็จะมาเห็นเขาในช่องนี้ กำลังติดตามเนี่ย
คนไหนช
อย่างพี่คนนี้เนาะ วิก็ติดตามเขาอยู่ ชอบแบบว่า เขาขายเสื้อผ้าเนาะ ผู้หญิงอย่างเราเนาะ ก็มาติดตามเนี่ย ก็ดูนะคะ คอนเทนต์ของเขาลองจะให้ดู ลองดูคอนเทนต์ของเขาสักคอนเทนต์ละกันเนาะลองเข้าดูก่อน
อ่อยลุกขึ้นมาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยกอีกทีโยกอีกที
อยากเป็นเสือหรือยัง อยากเป็นเสือหรือยัง <laughs> ถ้าเห็นแบบนี้อยากเป็นเสือกันหรือยังลองดูเนาะ ลองดูว่าเราจะดูใครได้บ้างแล้วก็ในช่วงตรงนี้นะ อันนี้คือช่องกำลังติดตามใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปดูนะคะ อื่นๆที่เราอยากจะค้นหาก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ สังเกตดูแถบเครื่องมือนะคะ ด้านล่างจะมีคำว่าหน้าหลักใช่ไหมคะ ค้นพบ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกแล้วก็จะมีกล่อง กล่องขาเข้าใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นด้านขวามือสุดก็จะเป็นโปรไฟล์อันเนี้ยโปรไฟล์เนี่ยดูปุ่มแรกเลยแล้วกันเนาะตัวปุ่มหน้าแรกเรากดคำว่าหน้าแรกใช่ไหมคะหน้าแรกก็จะขึ้นเนี่ยอย่างเนี่ยก็คือหน้าแรกของเราแล้ว เนี่ย การใช้เราจะปัดขึ้นนะคะเราจะปัดขึ้น ปัดขึ้นปัดลงนะคะ
เคยเป็นไหมคะเวลาที่พูดนำเสนองานอยู่แล้วแบบ ไม่รู้จะเอามือไม้ไว้ตรงไหน
นี่ อันนี้คือหน้าหลักของเราที่เรากำลังติดตามก็จะอยู่ที่หน้าว่าหน้าเรากำลังติดตามหรือว่าสำหรับคุณ มาหน้าสำหรับคุณอันนี้คือ การประมวลนะคะการประมวลของ TikTok เขาประมวลมาให้เราเลยว่าเราชอบประมาณนี้ สังเกตดูนะ ถ้าทุกคนดู TikTok แบบนี้แล้วจะจินตนาการตัววิออกไหมคะว่าวิจะเป็นคนประเภทไหน จะจินตนาการออกไหมคะว่าเป็นคนประเภทไหนสำหรับนะคะที่ TikTok เขาจัดมาให้ก็คือจะเป็นการที่เราชอบแบบไหนเขาจะจัดมาให้เราดูว่าประมาณนี้นะสำหรับเราที่เราแบบเราเคยไปเข้าดูคนอื่นๆแล้วก็เคยไปดูเหมือนกับว่าสไตล์แบบไหนที่เราชอบเขาจะจัดมาให้เราเลยอันนี้เขาจะประมวลมาให้เราเลยนะคะ ดู ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้คือสำหรับคุณอันนี้คือในโหมดของ หน้าแรก นะอันนี้คือโหมดของหน้าหลักขอโทษทีค่ะอันนี้คือโหมดของหน้าหลักก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ดูช่องถัดไปนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะค้นหาอะไรสักอย่าง ก็มากดคำว่าค้นหาค่ะ จะค้นหาเพื่อนนะคะจะค้นหาเพลงที่เราต้องการจะค้นหาแฮชแท็กอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ลองค้นหาที่เป็นแฮชแท็กเนาะ ลองค้นหาที่เป็นแฮชแท็กสมมุติว่า ออนไลน์แล้วกันเนาะ เราอยากขายของออนไลน์อ่ะ เราก็เลยพิมพ์ ออนไลน์โอเค ลองดูซิว่าออนไลน์จะมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีขึ้นให้เรา มีให้เราเลือกหลากหลายนะ มีให้เราเลือกหลากหลายอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหนลองค้นหาอีกที ปึ๊บ สมมุติว่าวิจะค้นหาคำว่า the icon the icon นะเห็นไหมรูปบอสขึ้นมาละ the icon group นี่ก็จะขึ้นมาเลย ก็จะขึ้นมาให้เราเลยลองดูบอสเนาะ ลองดูบอส
เฮ้ยเริ่มดูตาม้าตาเรือเลยไม่เหยียบรองเท้าฉันเนี่ยรู้ไหมยี่ห้ออะไร เฮ้ยไม่ต้องรู้ไหมรองเท้าอะไรเนี่ยกุชชี่ราคาเท่าไหร่
สายเปย์สายเปย์ บอสก็เป็นสายเปย์นะคะเนี่ยถ้าเราค้นหาเราอยากจะหาอะไรเนาะเราสามารถค้นหาได้เลย นะคะสามารถค้นหาได้เลย นี่อันนี้คือช่องค้นหาสำหรับที่เราจะค้นหาอะไรต่างๆเนาะ เก็ตเนาะตัวนี้โอเค ต่อไปค่ะช่องถัดไปตัวค้นหาถ้าเกิดเราเข้ามาในช่องค้นหาแล้วเราอยากได้ อะไรที่แบบว่า กำลังเป็นกระแส กำลังจะเป็นกระแสณตอนนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในช่องค้นหานี้จะขึ้นให้เราเลย เนี่ยอย่างตอนเนี้ยดูสังเกตดูนะคะดูด้านขวาที่ว่าตอนนี้เขาเขียนคำว่าถ้าเกิดมีคำว่าแฮชแท็กอโยธยาใช่ไหมคะอโยธยาเนี่ยตัวเนี้ยกำลังเป็นกระแสเนี่ยเขาบอกว่าแฮชแท็กที่กำลังเป็นกระแส ตัวนี้เรานำมาเล่นได้เลยนะ ตัวไหนที่เป็นกระแสนี่จะทำให้เราแบบว่ายอดวิวนะคะของเราจะสูงมากขึ้นเนาะยอดวิวจะสูงมากขึ้นแล้วก็ยอดคนติดตามของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะ ลองกดเข้าไปดูเนาะ
อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
จะหลงไหม ถ้าเห็นแบบนี้เราจะหลงไหมคะ <laughs> น่าหลงเนาะน่าหลงเนาะถ้าเป็นแบบนี้เนาะ โอเค ต่อไป กล่องถัดไปนะคะหลังจากที่เรามีการโพสหรือว่าเราจะลองโพสดูสักโพสดีไหมคะ ลองโพสดูสักโพสดีไหม ลองโพสดูสักโพสดีกว่าเนาะตัวนี้วิจะใช้ตัวคอนเทนต์นี้แล้วกันเนาะ
อาคัจฉายะอาคัจฉาหิเป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
วิจะใช้เป็นการเล่น เป็นการเล่นนะคะกับพี่เจมส์จิแล้วกันเนาะ ลอง วิจะใช้คำว่า duet วิจะใช้คำว่า duet เนาะ
อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
ลองดูลองดู ว่าทำไมช้าจัง <laughs> เน็ตอาจจะช้าๆนิดนึงเนาะ บุคคลนี้เห็นวิไหมคะ เห็นวิไหมอาจจะลองดูนะแล้วเรากดเลยนะคะกดตรงปุ่มสีแดงๆนะคะกดวิดีโอเนาะตรงเนี้ย ด้านซ้ายมือของเรานะคะเราจะเห็นว่าจะเขียนคำว่าเอฟเฟกต์ใช่ไหมคะเราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้นะทุกคนจ๋าเราสามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้เนาะชอบแบบไหนนะคะ อันนี้ดาว TikTok เป็นเพลงนะชอบแบบไหนเลือกได้ตามใจเลย ไม่แต่งหน้าสามารถสวยได้ด้วยแอปวิเอาแอปนี้แล้วกันเนาะลองดู เสียงชัดไหมเดี๋ยวลองขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึงก่อนจะได้ยินเสียงชัดๆ
อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
หลงไหลขึ้นมาทันทีเลยทุกคนจ๋า นี่พอได้นะคะ
อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
เป็นไง เป็นไง อันนี้คือเราได้แล้วนะ
อาคัจฉายะอาคัจฉาหิเป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
ได้คลิปแล้วนะ ส่วนการจะแต่งคลิปแต่งอะไรเดี๋ยววิมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีก คลิปถัดไปแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ ได้แล้วแล้วกดถัดไปค่ะ กดถัดไปนะคะ สังเกตดูนะคะ ด้านบนจะมีคำว่าแฮชแท็กต่างๆนะคะ จะมีแฮชแท็กโบแฮชแท็ก ในส่วนที่เราเอา คอนเทนต์เข้ามาใช้เมื่อกี้ เราจะสามารถพิมพ์แฮชแท็กเพิ่มได้นะคะ เปิดการมองเห็นที่เธออะไรประมาณนี้ อย่าปิดการมองเห็นของหนูนะ อันเนี้ยวิจะใช้แบบว่าแฮชแท็กที่แบบคนใช้เยอะๆหน่อยโค้ชวิสอนออนไลน์เนี่ยเผื่อว่าใครเข้ามาดูแล้วจะได้รู้ว่าเนี่ยคือ TikTok ของเราอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มานี่ขาดไม่ได้ทุกครั้งเนาะ เกือบจะแทบทุกครั้งถ้าเกิด วิอยากจะให้เขาคนที่เขาดูเราแล้วเขาอะนะคะ จะ ติดตามเราหรือว่าดูเราแล้วเข้ามาดูว่าเอ้ยเขาทำอะไรอย่างเงี้ยจะแอบแปะๆติดไว้นิดนึงอาจจะมีคำอะไรสักคำก็ได้นะทุกคนจ๋า ลองพิมพ์ก็ได้อุ้ยอะไรลงมา โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลบก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้คอปไป โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคนจ๋า โอเคสมมุติว่าเราอยากจะพิมพ์ เราจะพิมพ์ไว้ข้างบนพิมพ์ไว้ข้างล่างได้หมดเลยนะทุกคนจ๋าพิมพ์ไว้ข้างล่างก็ได้แต่ว่าแนะนำให้พิมพ์อยู่ข้างบนเพราะว่าตัวข้างบนนะคะพอเพื่อนๆเราใน Facebook เข้าเพื่อนๆเราใน TikTok อ่ะเข้ามาจะเห็นคำที่เราพิมพ์ก่อนอ่ะก่อนแฮชแท็กอ่ะ โอ้ยเขาไม่ให้หนูวางเอาไม่เป็นไรอ่ะข้างล่างก็ได้อ่ะ ไม่หลงกลหรอกประมาณนี้หรือเปล่าเขาไล่มนต์ใส่เราแล้วก็บอกว่าเราไม่หลงกลหรอกอ่ะ สมมุติว่าเราใช้คำว่าไม่หลงกล ไม่หลงกลหรอกโอเค อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะไม่พิมพ์ก็ได้นะคะแต่การพิมพ์อ่ะเราก็ใช้คำแบบว่าคอนเทนต์แบบปังๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช้คำแบบว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วก็อยากจะกดดูอะไรของเราประมาณนี้แล้วก็ตัวประเภท ตัวแฮชแท็กต่างๆเนี่ยนะคะมันจะใช้ในการที่สำหรับเวลาที่เพื่อนๆเราที่เข้ามาใน TikTok นะมาค้นหาเราอะค่ะค้นหาแล้วจะหาเจอง่ายนะโอเคไหมคะ ข้ามเนาะผ่านไปนะคะ แล้วเรานะคะสามารถโพสต์เลยก็ได้ หรือว่าเราจะกดล่างไว้ก่อนก็ได้ ถ้าโพสต์ก็จะขึ้นหน้าจอหน้า TikTok ของเราเลย ถ้าเราโพสต์นะ อันเนี้ยเดี๋ยวล่างไว้ก่อนแล้วกันเนาะทุกคน ลองล่างไว้ให้ดูก่อน โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว1คลิปนะ เสร็จแล้ว1คลิปนะมาดู ในช่องถัดไปก็คือช่องกล่องขาเข้าเนาะ จะเห็นสังเกตเห็นใช่ไหมคะ เลข3ที่ขึ้นเนาะ เขาก็จะเตือนเราอะค่ะว่ามีเพื่อนเข้ามาถูกใจเรา มีเพื่อนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ ในหน้า TikTok ของเราอย่างอันเนี้ยนะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปดูว่าใครแสดงความคิดเห็น
세상 에 소리 지르 I love you 는 사랑 안다고
เสียงดังนิดนึงนะเขาก็บอกว่าอะไรนะคะ
세 상에 소리 지르 I
น่ารักค่ะ
love you 는 사랑 안다고 세상에 소 리 지르 I
เขาเข้ามาชมเราเราก็ตอบกลับเขา นิดนึง
love you 는 사랑 안다고 세상에 소리 지르 I love you 는 사랑 안다 고.
นี่เป็นไงอันนี้คือในช่องนี้เนาะก็จะมีเขาก็จะโชว์ว่าใครเข้ามามีปฏิสัมพันธ์เราบ้างในโลก TikTok ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูถ้าเราอยากจะมาดู TikTok ของเราอันนี้เฉพาะเรานะคะก็จะเป็นโปรไฟล์กดเข้ามาดูว่าเราติดตามใครไปเท่าไหร่แล้วมีคนติดตามเราเท่าไหร่แล้วมียอดถูกใจเราเท่าไหร่แล้วสามารถมาดูที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้ ลองเลื่อนดูนะ ว่าแต่ละคลิปที่วิลงไปเนาะ ในแต่ละคลิปที่วิลงไปมีอะไรบ้างลองดูตัวนี้แล้วกันเนาะอันแรกเลยนะวิปักหมุดวิใช้เป็นการปักหมุดไว้ถ้าเกิดกรณีไหนที่อันนี้เป็นทริคนะคะทริคเล็กๆน้อยๆคือเวลาที่เรามีเพื่อนใหม่ที่จะมารู้จักกันในโลก TikTok เขาก็จะมาส่องเรา เหมือนเราส่องเขาเข้าใจไหมคะทุกคนคะเขาก็จะมาส่องเราเหมือนกันเหมือนเราส่องเขาเขาก็จะมาดูมีเพื่อนกี่คนมีนู่นมีนี่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมียอดวิวของเราเท่าไหร่ แล้วตัวไหนที่มียอดวิวสูงๆวิจะปักหมุดไว้ค่ะทุกคนคะอันนี้เทคนิคนะคะเทคนิคส่วนตัววิก็จะปักหมุดไว้นะคะก็คือเอาตัวที่มียอดวิวสูงๆ เข้ามาปักหมุดไว้ให้กับเวลาเพื่อนเราเข้ามาเขาก็จะเห็นอันที่เราปักหมุดไว้เป็นอันแรกๆเราอยากจะให้อันไหนมาอยู่อันแรกๆเราก็ปักหมุดไว้เลยลองดูอันนี้เนาะอันแรกเลยที่วิปักหมุดไว้
ที่บ้านเป็นคนอีสานค่ะ แต่พูดอีสานไม่ได้เลย คือถ้าให้ฟังฟังรู้เรื่องเข้าใจ แต่ถ้าให้พูดเป็นประโยคยาวๆค่ะ พูดไม่ได้ คือคันให้เว้าภาษาอีสานเป็นประโยคยาวๆนั่นไปข้อยเว้าบ่ได้ มีหมู่เป็นคนอีสานหลาย ลางเทื่อนี่ฝึกเดะ ฝึกเว้านำเพิ่น แต่ว่าฝึกจั่งใดก็เว้าบ่ได้ ก็หนหวยให้เจ้าของ ก็เลยบอกเจ้าของว่าก็อย่าหัวมันเถาะ คันมันเว้ายากเว้าแค้นปานนี้ก็กูบ่ฝึกก็ได้วะ กูบ่เว้าก็ได้วะ เนาะ อย่าหัวมันเถาะ
เป็นไงคะอันนี้คือ วิก็จะเลือกเนาะสำหรับตัววิเองอ่ะวิก็จะเลือกคอนเทนต์ที่แบบว่ามันเข้ากับตัวเองมากที่สุดอ่ะแล้วก็ณตอนนั้นเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าเป็นกระแสนิดนึงมันจะทำให้ยอดวิวเราสูงขึ้นมาดูอีกอันนึงนะคะอันที่สอง
You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도. You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
สังเกตดูนะคะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเลย แค่กำมือแล้วแบบปุ๊บไล่มนเหมือนไล่มนไปเฉยๆแต่ยอดวิวสูงมากทุกคน ตัวนี้วิปล่อยนะคะวิปล่อยคลิปนี้นะคะไม่ถึงข้ามคืนยอดวิวนะคะปาเข้าไป 2,000 กว่าวิว ตอนนั้นลิซ่าเข้ามาใหม่ๆก็จับกระแสเลยค่ะจับกระแสกับลิซ่าเลยวิก็เอาคอนเทนต์นี้มาทำเลยเนาะเอาคอนเทนต์นี้มาทำเลยจะสังเกตเห็นนะคะว่ายอดวิวสูงมากแล้วก็ยอดคนกดไลค์นะคะวิได้จากยอดคนกดไลค์คลิปนี้80กว่าคนจากที่วิเพิ่งเริ่มเล่น TikTok เองนะคะทุกคนค่ะ จากวิเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มที่จะเล่น TikTok เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเราจับกระแสเป็นนะคะรู้กระแสรู้ว่าอันไหนเราน่าเล่นเราก็เล่นเลยจัดเลยเพื่อจะให้เปิดการมองเห็นของเรามากขึ้นนะคะโอเคอ่ะต่อไป วิก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายมันไม่ได้เชิงว่าเป็นการสอนกันหรอกค่ะทุกคนค่ะอันนี้คือเป็นการแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ ให้กับทุกคนเนาะที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่น TikTok จะเล่นยังไงเริ่มยังไงนะคะอย่างตัววิเองเพิ่งเข้ามาเล่นนะลิ้นพันกันละเพิ่งจะเข้ามาเล่นนะคะ TikTok นะคะแต่ถ้าใครเข้ามาในโลก TikTok แล้วอยากจะบอกเขาทุกคนค่ะเข้ามาแล้วออกยากนะวงการนี้ <laughs> วงการนี้เข้ามาแล้วออกยากลองดูคลิปนี้อีกสักคลิป
อย่าโกน้องปีอย่าโกเพราะน้องมีโผก็ไอปีมีเมเพราะน้องเป็นเพพี่อำเภอตกทอง ตกทองมันอำลองสามเลินสาไหมใหม่คืนไตลำวงก็ใจ
เป็นไงคะคลิปนี้นะคะบีก็ปล่อยไปเพิ่งจะปล่อยไปไม่นานนะคะยอดวิว655คน สังเกตดูนะคะยอดวิวในแต่ละคลิปจะมีมากมีน้อยต่างกันไปนะ ยอดวิวนะคะจะมีมากมีน้อยต่างกันไปมันอยู่ที่ การแฮชแท็กของเรานี่ก็มีส่วนนะคะแล้วก็อยู่ที่คอนเทนต์เพลงต่างๆที่เรานำมาใช้ด้วยนะคะเพลงที่เป็นกระแสอยากจะแนะนำให้ทุกคนใช้เลยค่ะเพลงที่เป็นกระแสนะคะแฮชแท็กที่เป็นกระแสอยากแนะนำให้ใช้มันจะช่วยนะคะเรื่องยอดวิวของเรานะมันจะช่วยเรื่องยอดวิวของเราอันนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่าส่วนมากก็จะเป็นคลิปสดๆที่วิทำเลยแล้วก็อัพเลยนะมันก็จะมีบางคลิปที่แบบว่าตัดแอป จากแอปพลิเคชันแอปอื่นก่อนแล้วค่อยมา มาลงก็มีนะอย่างเช่นคลิปนี้เนาะ ลูกชายไม่ยอมตื่น ผมยังง่วงอยู่เลย วิก็ใช้การเล่นกับกล้องนะคะกำลูกชายเข้าไปในมือเลย งงมาถึงโรงเรียน เป็นอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือแบบว่าเราก็จะไอ้ที่ทำนะก็ไม่ได้คิดเองนะทุกคน ไม่ได้คิดเองนะคะก็อาศัยนะคะดูแล้วก็ดูฝึกฝนนะคะลองทำดูว่าอันไหนมันจะเข้ากับเราแล้วอันไหนมันจะสร้างยอดวิวให้เรา สูงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำดูแล้วก็ส่วนมากวิก็จะใช้เทคนิคที่ว่ากระแสตัวไหนที่กำลังมาวิก็จะจับมาเล่นเลยอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้มีคิดอะไรซับซ้อนนะคะไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนคืออยากเล่นตัวไหนเล่นเลยอะไรที่เป็นตัวตนของเรานะคะนำออกมาดึงออกมาซึ่ง TikTok นะคะ TikTok เขาจะมองว่าคนที่เข้ามาเล่น TikTok นะก็เพื่อความบันเทิง จะสังเกตเห็นนะคะว่าวิก็ไม่ได้มาขายของนะอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากก็คือจะเข้ามาสร้างตัวตนก่อนสร้างสุขให้กับทุกๆคนก่อนลองดูคลิปนี้นะคะ สะใจไหมคะ <laughs> ดูแล้วสะใจไหมคะดูแล้วนะคะมีความรู้สึกเป็นยังไง ลองแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังนะคะดูแล้วมีความรู้สึกยังไง ลองฝึกนะคะลองฝึกฝนดูนะคะมันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะคะสำหรับ TikTok เนาะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยแล้วก็มันก็ให้ความบันเทิงกับเราด้วย แล้วยังจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วเอ่ย เมื่อกี้เราสร้างไว้แล้วแล้วเราล่างไว้ใช่ไหมอันเนี้ยวิจะให้ทุกคนแบบว่าอันนี้จะมา option ที่แบบว่าลึกขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันมาแบบล่าง เมื่อกี้ที่เราถ่ายไว้ใช่ไหมคะแล้วเราก็มาดู มันก็มีหลายคลิปเลยนะบางทีวิถ่ายไว้วิก็ไม่ปล่อยก็มี เก็บไว้ก่อนล่างไว้ก่อนนะคะพร้อมเมื่อไหร่นะคะพร้อมเมื่อไหร่ที่จะเปิดแล้วเราค่อยเอากลับมาหรือว่าเราจะเก็บไว้เพื่อแก้ไขอะ แก้ไขก่อนเราอาจจะยังแบบดูแล้วมันยังไม่ค่อยโอเคเราอยากแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยสามารถแก้ไขได้
อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
อย่างอันนี้เนาะวิอยากจะแก้ก่อนอยากจะแก้ไขก่อน อยากจะเพิ่มเอฟเฟกต์ option ต่างๆนะคะจะอยู่ option ต่างๆเนาะจะอยู่เดี๋ยวนะเอาเสียงลงนิดนึงก่อน option ต่างๆที่เราจะเพิ่มเอฟเฟกต์นะคะเพิ่มตัวหนังสือหรือว่าเพิ่มเสียงอะไรต่างๆนะคะเราสามารถเพิ่มได้นะคะในช่องด้านขวามือ ด้านบนนะคะที่เป็นตัว A ใหญ่แล้วก็ตัว A เล็กใช่ไหมคะอันนี้คือกล่องข้อความเนาะข้อความเราอยากจะเพิ่มข้อความ รักเลยอะไรประมาณนี้ รักเลยได้ อยากจะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือแบบไหนสามารถเลือกได้นะคะ อยากจะเปลี่ยนแถบเปลี่ยนสีสามารถเลือกได้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะอยากจัดวางตรงไหนจัดวางได้เลย อยากจัดวางตรงไหนสามารถจัดวางได้เลย นะคะ ตัวต่อมาจะเป็นสติกเกอร์ค่ะ สามารถเลือกสติกเกอร์ได้จะเป็นอีโมจิได้จะเป็นสติกเกอร์อะไร ก็ได้ที่เราต้องการอยากจะไปแปะเนาะอันเนี้ยเดี๋ยวแปะจังหวัดของตัวเองนิดนึงก่อนแล้วกัน หนองบัวลำพู นี่เป็นไง ขนาดเล็กขนาดใหญ่2นิ้วเรานะคะรูดเลยเล็กก็รูดหุบเข้าใหญ่ก็2นิ้วรูดออกนะคะเอฟเฟกต์อื่นๆค่ะเอฟเฟกต์นะ ถ้าเราอยากจะใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกหลายแบบเลยนะ ตัวนี้วิจะขอใช้ตัวที่เป็น smoke แล้วกันเนาะ กดคำว่า smoke ตัวนี้นะคะเขาจะให้เรากดแช่นะอยากจะให้อยู่ตรงไหน เลื่อนมาก่อน วิอยากได้ตรงนี้ก็กดแช่ไว้ กดค้างไว้อะค่ะ พอได้แล้วก็กดบันทึกค่ะ ลองดู ว้าวหลงไหลหลงไหลขึ้นมาทันทีนะคะอันอื่นๆก็ลองเล่นดูนะคะลองเล่นดูแล้วก็กดถัดไป เราจะโพสต์หรือเราจะล่างไว้ก่อนก็ได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้วิโพสต์ก่อนเลยแล้วกันเนาะลองโพสต์ดู ลองโพสต์ดูก็จะไปขึ้นที่หน้านะคะหน้า TikTok ของเรานะมันก็จะไปขึ้นที่หน้า TikTok ดูสังเกตดูนะคะ51 57 56 60% แล้ว เรียบร้อยเขาก็จะบอกว่าอัปโหลดแล้วสามารถแชร์ไปแอปอื่นๆได้นะ เราจะสามารถแชร์นะคะในการที่เราสร้างเมื่อสักครู่ไปแอปอื่นๆได้ด้วยนะคะ มาหรือยังนี่ไงมาแล้ว อันนี้เพิ่งอัพเมื่อสักครู่นะคะยังมียอดวิวนะคะอยู่ที่0คน ลองเข้าไปดู ไล่มนต์ใส่เป่า หลงไหลขึ้นมาเลยทันทีอ่ะ มาอีกนะคะมาอีกไอ้นี่หนึ่งแล้วกันเนาะกลับมาที่หน้าแรกก่อน ถ้าเรานะคะสนใจที่อยากจะกดถูกใจใคร เราสามารถนะคะกดถูกใจได้เลยนะ เราชอบคลิปไหนแล้วเราสามารถกดถูกใจได้ ลองดูคนนี้สมมุติว่าเราอยากถูกใจให้กับคนนี้ ทุ่งทานตะวันสวยมากเลยแล้วก็กดเลย หัวใจนะคะกดถูกใจ สามารถกดถูกใจหรือว่าเราอยากจะไปดูเพื่อนเรา ลองดู เพื่อนเราวันนี้มีการอัปเดตนะคะ อะไรบ้างลองเข้ามาดูซิ ใครที่เป็นเพื่อนกันนะคะใน TikTok แล้วยกมือได้นะ ยกมือทักทายกันได้นะคะ ดูซิใครอัปเดตอะไรแล้วบ้าง ไหนมีทีมเราไหมคะเนี่ย ทีมเรามีเป็นเพื่อนกันใน TikTok บ้างหรือยังคะ มีใครเป็นเพื่อนวิใน TikTok บ้างแล้วเอ่ย ลองหาก่อนนะ มีใครที่เป็นเพื่อนกันแล้วเดี๋ยวกลับเข้าไปกดถูกใจเดี๋ยวไปกดถูกใจให้นะคะ โอเค อันนี้คือเพื่อนนะคะเพื่อนใน TikTok ของวินะ ที่เป็นเพื่อนกันลองดูเดี๋ยววิไปค้นหาเพื่อนก่อน ดูคนนี้ดูคนนี้นะคะ นี่อันนี้ใครคะอันนี้ใครคะทุกคนคะอันนี้ใครคะ นี่ดาว TikTok ของเรานะคะ นี่ดูนะคะอันนี้คือเราเป็นเพื่อนกันอะสมมติเราอยากจะเข้ามากดถูกใจเพื่อนกดตรงไหนหรอคะกดตรงนี้เลยค่ะที่เป็นรูปนะคะหัวใจกดเข้าไปเลย จากหัวใจสีขาวๆนะคะพอเรากดถูกใจแล้วหัวใจนั้นจะเป็นหัวใจสีแดงก็คือเรากดถูกใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะแอดเพื่อนอะ ถ้าเราอยากจะแอดเพื่อน เขายังไม่ได้เป็นเพื่อนเรา แต่เราถูกใจเขาอะ เนี่ยอย่างตรงนี้ใช่ไหมคะ จะสังเกตยังไงว่าเขาเป็นเพื่อนเราหรือยังไม่เป็นเพื่อนสังเกตดูรูปโปรไฟล์ของเขาแล้วจะมีเครื่องหมายบวกสีแดงๆอะค่ะทุกคนค่ะ จะมีเครื่องหมายบวกสีแดงๆนะคะเรากดเข้าไปเลย กดรูปเขาเข้าไปเลยแล้วก็กดคำว่าติดตามแค่นี้เองค่ะเราก็จะเป็นเพื่อนเขาแล้วก็คอยติดตามเขาในโลก TikTok เป็นที่เรียบร้อย เป็นไงคะยากไหมยากไหมคะ TikTok ง่ายมากเลยง่ายมากเลยใช่ไหมคะง่ายมากๆเลยอยากให้ทุกคนนะคะลองไปฝึกดู TikTok นี่จะเป็นอะไรที่ แพลตฟอร์มที่คนเข้าเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่คนเข้าดูเยอะมากๆเลย แล้วก็ TikTok นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มที่ ตอนนี้ดังมากๆ คนเข้ามาเยอะ มันจะทำให้นะคะ โลกของเราอีกใบหนึ่งเปิดกว้างมากขึ้น จากเมื่อก่อนนะคะ แพลตฟอร์มของเราส่วนมากเราก็จะใช้ในโลกของ Facebook ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาปรับนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการยิงนะคะ ยิง ad ใน TikTok ก็มีนะ ยิง ad ใน TikTok ก็มี นี่ อยากให้ทุกคนนะคะลองฝึกฝนดู อยากให้ทุกคนลองฝึกฝนดูนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับมือใหม่ทุกคนเลยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วิด้วยละกันนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายนะคะ และสวัสดีนะจ๊ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ ชมคลิปจนจบคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยจ้า สวัสดีค่ะ